สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแดงอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้สอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจะเรียนสาระที่สอง หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม วันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สาม การเมืองการปกครองของไทยนะคะ เรียนเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการเมืองการปกครองของไทย เรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล เดี๋ยวเรามาทบทวนข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวันกันก่อนนะคะ แหล่งข้อมูลข่าวสารต่างๆมีอยู่มากมาย ทั้งที่ให้ความรู้แล้วก็ความบันเทิง ข่าวสารหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีทั้งภาพและเสียงที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้เราได้รับรู้นะคะ หนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล รัฐบาลทำหน้าที่บริหารงานในระดับประเทศ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำหน้าที่บริหารงานในระดับท้องถิ่น หนึ่งจุดหนึ่ง บทบาทและหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือองค์กรที่ทำหน้าที่บริหารงานในท้องถิ่น มีผู้แทนมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในท้องถิ่น เข้ามาทำหน้าที่บริหารงานภายในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะ ได้แก่ หนึ่ง เทศบาล สอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ สาม องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต สี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษได้แก่กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ในการบริหารงานในท้องถิ่น เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในเขตพื้นที่ หน้าที่ที่สำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง จัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง สอง จัดให้มีและบำรุงรักษาทางบกทางน้ำทางระบายน้ำ การกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล สาม สิ่งก่อสร้างสาธารณะในท้องถิ่น เช่น ถนน ทางเท้า น้ำ ประปา และดูแลรักษาสถานที่สาธารณะ สี่ ส่งเสริมให้มีการลงทุนในท้องถิ่น อันนี้เป็นร้านค้าในชุมชนนะคะ ห้า ส่งเสริมการฝึกอาชีพให้แก่ประชาชน กลุ่มของแม่บ้านนะคะ ฝึกอาชีพนะคะ หก ส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น อันนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เจ็ด ส่งเสริมด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นเห็นไหมคะนักเรียน อันนี้ทำไม้กวาดค่ะ แปด จัดให้มีและบำรุงรักษาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เช่น สวนสาธารณะ เก้า ส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่น และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาท้องถิ่น สิบ ป้องกันโรคติดต่อและระงับโรคติดต่อโควิด สิบเก้า เห็นไหมคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมาให้ความรู้นะคะ เราก็จะได้ป้องกันตัวเองได้นะคะ หนึ่งจุดสอง บทบาทและหน้าที่ของรัฐบาล รัฐบาลคือคณะบุคคลที่ใช้อำนาจอธิปไตยกำหนดนโยบายบริหารประเทศ เป็นผู้ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ประเทศไทยมีการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินออกเป็นสามรูปแบบ คือการบริหารราชการส่วนกลาง การบริหารราชการส่วนภูมิภาค และการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น คำว่าอำนาจอธิปไตยนะคะ นักเรียนมาดูด้านนี้นะคะเรื่องอำนาจอธิปไตย กำหนดในรัฐธรรมนูญนั้นสามประการ นิติบัญญัติและอำนาจบริหารและตุลาการ เกี่ยวกับศาลอาญา หน้าที่บอกชัด อำนาจนิติบัญญัติเป็นของรัฐสภา อำนาจบริหารนั่นนะ เป็นหน้าที่ของรัฐบาล อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศซึ่งประกอบไปด้วยอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการ ใช้ในการบริหารการปกครองประเทศตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขค่ะ หนึ่งจุดสอง บทบาทและหน้าที่ของรัฐบาล รัฐบาลมีหน้าที่ในการบริหารงานในระดับประเทศเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนส่วนใหญ่ และพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง รักษาการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ดำเนินกำหนดนโยบายในการบริหารประเทศ สาม รักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ สี่ คุ้มครองพัฒนาเด็กและเยาวชน ห้า คุ้มครองและจัดสวัสดิการให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้และผู้พิการ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและพึ่งพาตนเองได้ หก คุ้มครองและอุปถัมภ์และคุ้มครองศาสนาต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมความเข้าใจอันดี และความสมานฉันท์ระหว่างประชาชนที่นับถือศาสนาต่างๆ เจ็ด จัดทำบริการสาธารณสุขและส่งเสริมให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง แปด พัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกระดับ เก้า อนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีของชาติ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีวันสงกรานต์แล้วก็วันลอยกระทงนะคะ ข้อสิบ ส่งเสริมให้ประชาชนมีงานทำและคุ้มครองแรงงานเด็กและสตรีค่ะ การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลจะต้องเป็นไปเพื่อการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติในภาพรวมเป็นสำคัญค่ะ หนึ่งจุดสาม เปรียบเทียบบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล บทบาทและหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลสามารถสามารถแสดงตารางเปรียบเทียบได้ดังนี้นะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะ หน้าที่ของรัฐบาล พื้นที่การดำเนินงานก็จะครอบคลุมทั้งประเทศ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พื้นที่ของการดำเนินงานก็จะอยู่เฉพาะในท้องถิ่นของตนเท่านั้น ข้อสอง หน้าที่ที่จะต้องทำนะคะ ของรัฐบาลก็จะต้องทำครอบคลุมทั้งประเทศ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ หน้าที่ที่จะต้องทำจำกัดอยู่เฉพาะในหน้าที่ของตนเท่านั้น ข้อสาม รัฐบาลจัดทำแผนพัฒนาครอบคลุมทั้งประเทศ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำแผนพัฒนาเฉพาะในท้องถิ่นของตนเท่านั้นค่ะ ข้อสี่ รัฐบาลส่งเสริมการลงทุนในระดับประเทศ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่งเสริมการลงทุนเฉพาะในท้องถิ่นของตนเท่านั้น ข้อห้า รัฐบาลสามารถทำสัญญากับรัฐบาลต่างประเทศได้ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่สามารถทำสัญญากับรัฐบาลต่างประเทศได้ค่ะ สรุปการเมืองการปกครองของไทย หน้าที่ของรัฐบาลมีหน้าที่บริหารประเทศ ให้เจริญก้าวหน้าเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนส่วนใหญ่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือองค์กรที่ทำหน้าที่บริหารงานในท้องถิ่น มีผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในท้องถิ่น เข้ามาทำหน้าที่บริหารงานภายในพื้นที่ จบการเมืองการปกครองของไทยนะคะ เรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล ดูวีดิทัศน์จบแล้วให้นักเรียนอ่านหนังสือสังคมศึกษาหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ดูหน้าหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก่อนนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล ข้อหนึ่ง นักเรียนรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลและตอบคำถาม เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดอย่างสวยงามนะคะ เด็กๆ หนึ่งจุดหนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคืออะไร หนึ่งจุดสอง รัฐบาลคืออะไร หนึ่งจุดสาม ในชุมชนของนักเรียนมีรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นแบบใดนะคะ รูปแบบปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะมีเทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษก็จะมีกรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยานะคะ นักเรียนคิดว่าในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ มีรูปแบบการปกครองแบบใดนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่สอง นักเรียนนำข้อความที่กำหนดให้ข้อความที่กำหนดให้ในข้อสองอะค่ะ มาจำแนกบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล แล้วนักเรียนไปตอบหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ จำแนกหน้าที่ของรัฐบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ เอาข้อมูลมาจากตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อสาม นักเรียนวิเคราะห์เกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลว่า ถ้ามีจะเกิดผลอย่างไรและถ้าไม่มีจะเกิดผลอย่างไรนะคะ เขียนลงในแผนภาพความคิดนะคะ ถ้ามีล่ะนะคะ นักเรียนก็แสดงความคิดเห็นเขียนไปค่ะ ถ้าไม่มีผลที่เกิดจะเป็นอย่างไรนะคะ เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดอย่างสวยงามนะคะ ทำเสร็จแล้วเขียนชื่อสกุลชั้นเลขที่ถ่ายภาพให้ชัดเจนนะคะ ส่งอัลบั้มสังคมศึกษาค่ะ คุณครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ